สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่อง 2 รุ่นให้ชมนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น kappa K320N นะครับ ส่วนใบขวาจะเป็น GIVI B32N นะครับ จะเห็นได้ว่าขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับบล็อกทั้ง 2 ตัวด้านล่างอ่ะ เหมือนกันเลย แต่ส่วนที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือด้านบนนะครับ ด้านบน B32 กับ K320 จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีเงิน เหลี่ยมเต็มนะครับ ส่วน K320 ด้านหน้าจะ slope ลงมานิดนึง และตรงนี้จะมี reflect สะท้อนแสงให้สองฝั่งนี่ครับ ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ 2,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ กล่องตัวนี้ก็ ใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆนะครับ นี่ภายใน จะมีถาดรอง พร้อมชุดน็อตให้ในตัวเลยนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับ rack ท้ายได้ทุกรุ่น เพราะว่า rack พวกถาดพวกนี้มันจะเป็นถาดรังผึ้งนี่ รูยึดมันจะเยอะนะครับ ส่วน GIVI ตัวนี้เดี๋ยวดูภายในนะครับ บิดกุญแจกดเปิด ฝามันจะเด้งขึ้นมานิดนึง นี่ครับภายใน จะเห็นได้ว่าภายใน2ตัวนี้เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ฝาด้านบนนิดหน่อยเองนะครับ มีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้เหมือนกัน กล่องประกัน2ปี แล้วก็ทางร้านเราจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือซื้อกล่อง แล้วก็สามารถติดตั้งเบาะพิงเพิ่มได้ นี่ครับ เป็นเบาะพิงของแบรนด์นี้เลยครับผม นี่ สามารถติดตั้งนี่ครับ เจาะยึดกับหลังกล่องจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวดูใบนี้ดีกว่า นี่ครับ ติดตั้งไปแล้วก็มันจะเลยขึ้นมาด้านบนนิดหน่อย แต่คนซ้อนนั่งพิงสบายแน่นอน นี่ครับ ถ้าสมมติ GIVI B32 ติดก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นี่ครับ อาจจะไม่ใช่เบาะพิงตรงรุ่นของเขา แต่รับประกันว่านั่งพิงสบายเหมือนพวกกล่องแชทแน่นอนครับ นี่ครับ ทางร้านจะยึดติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปติดตั้งแค่ แหลกท้าย เอากล่องไปเอาถาดไปติดตั้งกับแหลกท้ายอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้จะเป็น GIVI B32 ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็น kappa K32 นะครับ ไซส์เท่ากันแตกต่างกันที่รหัสอย่างเดียว นี่ ด้านบนนิดหน่อยนะครับสองตัวนี้ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ หรือดูสินค้าของเราทางช่อง YouTube JJ BIKE SHOP ได้เลยนะครับ ID Line ก็ JJ BIKE SHOP มีเลข 9 ด้วย ราคา 2,000 นิดๆ มีโปรพร้อมเบาะพิงให้นะ แจ่มแน่นอนครับ ขอบคุณครับผม